สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วย พบกับผมอีกแล้วนะครับ K.H.AW 1 2 9 นะ Crush วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นรถนะ ซึ่งคลิปนี้ เคยถ่ายไปแล้วแต่คลิปแรกมันไม่ perfect ใช่ไม่ perfect เสียงอะไรวะ รถช่างแม่งอะที่ผมไอ ถ้าผม ไอเนี่ยอย่าโทษผม อย่าโกรธผมเลยเพราะว่า ผมไม่สบายนะครับ เอาสองคันนี้ถอยไปก่อนที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็เป็น Hot Wheels วู้ฮู้ Hot Wheels คันที่ผมไปตลาดแล้วไปเจอมานะครับ แบบโชคดีมาก ไปตามหา Hot Wheels จริงๆจะไปดูในเซเว่นแต่มันราคา 99 บาท ซึ่งแพงอยู่ แต่คันนี้ผมไปเจอมาที่ ร้านขายของทั่วไปนะ จริงๆมีหลายคันเลยแหละ แต่ผมเลือกคันนี้ ราคาของคันนี้ก็ 65 บาทนะครับ ก็ไม่แพงมากนะ เออ ใช้ได้เลยแหละนี่เป็น Hot Wheels นี่ สวยอยู่ นี่เป็นข้างหลัง นี่เป็นรถ อันนี้ผมแกะไปแล้วนะ เป็นตัวของรถ สวย สีทอง เป็นเหล็ก รถเหล็กนะครับ Hot Wheels เป็นรถเหล็ก จะมี อันนี้เป็นพลาสติกบ้าง นี่ความพิเศษของมันก็จะเป็นแบบ กางปีกได้เฟี้ยว เฟี้ยวใช่ไหมล่ะ ขนาดของรถถ้าเทียบกับ Hot Wheels คันเนี้ย คันนี้ผมไม่ใช่ของผมนะ นี่เป็นของเพื่อน ทำไมกล้องมันเบลอๆวะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้ากล้องมันเบลอๆนิดนึงนะ ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ